เท
เทลัวจ้า
เทตัว
อู้ ไข่สาใหญ่ๆ
ใครตีไม่ไม้
<laughs> ไข่สาใหญ่ๆ
ใครจ๋ามีแมว
<laughs> อันดาวัดดี
เน่
กินแซ่บแบบบ้านๆกับอีนางไล่มือนี่พี่น้องจ้า อีนางได้ เพีย น้องงัว แนวหากินยากจ้าไข่สาใหญ่ๆพี่น้อง มื้อนี้อีนางสิพาพี่พาน้อง ต้มซั่วจ้ะต้มซั่วน้องงัวพี่น้องพุดะ ไข่สาใหญ่ๆ ใส่เกลือลงไปจ้ะพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบเตยพี่น้องเพิ่มความหอม ใส่น่องงัวลงไปต้มเลยจ้า ไข่สาใหญ่ๆ ต้มโดนสักพักแล้วพี่น้อง น่าจะเปื่อยแล้วล่ะ นี่ทิมผักอีเลิศใส่น้ำเพื่อความหอมจ้า แล้วก็ปิดเตาโลดพี่น้อง มาปรุงเครื่องกันพี่น้อง ซีมเบิ่งน้ำก่อนจ้ะ อืม เนื่องจากว่าเราใส่ เกลือลงไปตอนต้มแล้วเนาะ เราก็ จะ ใส่อันนี้ไปก่อนพี่น้อง บักพริกผง ผงนัว ใส่ปลาแดก บ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อจ้าเพราะว่าใส่เกลือแล้วพี่น้อง บีบบักนาวลงไปจักหน่อย แล้วแต่ผู้มักจ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ ข้าวคั่วหอมๆ ต้นหอมผักชีผักหอมเปรย์ ผักอีเลิศหรือใบชะพลู ขาดบ่ได้จ้าใส่ซั่วต้องใส่ผักแพรว คนๆพี่น้อง พูดนะหอมหอมแซ่บนัวคักจ้ะโดนๆสิได้กินพี่น้อง น้องงัว มาไข่สาใหญ่ๆเพีย
วันนี้จะให้แม่ เนี่ยให้กับข้าวเต็มนะคะ วันนี้จะ มีหมกไม้ด้วย กับข้าวแล้วค่ะ วันนี้จะมากินอันนี้นะคะนี่ นี่กินนะคะ ตรงนี้ดีเลยค่ะ นี่คุยจะจ้า วันนี้ให้แม่กินอันนี้นะคะ วันนี้ มากนะคะ วันนี้แม่หิวนะคะ วันนี้จะมาให้แม่กินอันนี้นะคะเยอะเบอร์อูดที อูดที
ทำอะไรคะ
แม่จะกินอะไรดี
เดี๋ยวค่ะก็
อันนี้เหรอ
หวัดดีก่อนหวัดดีลุงป้าน้าอาก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าก้มคักหลายค่ะ
แม่เอาสองอันเลยอันนั้น
อะไรคะ
เอานู้นค่ะ
จ้า แม่เทก่อนค่ะ เทรัว
เอ๊ะ
เทรัวจ้า
เอ๊ะตัว
อู้ ไข่สาใหญ่ๆ
ไข่ตีไม่ไม้
<laughs> ไข่สาใหญ่ๆ
ไข่สามีแมว
<laughs> อันดาสวัสดี
เอ็นเน่
ไข่สาใหญ่ๆ
แม่
ค่ะ
เอาปากเอาปาก
เอ้ายังไม่ได้หวัดดีเลยค่ะหวัดดีก่อน หวัดดีลุงป้าน้าอาป้าป้าน้านาก่อน หวัดดีค่ะ กินแซ่บแบบบ้านๆกับอีนางไล่จ้าพี่น้องมือนี้มากับ มากับใครคะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูหนูหนูชื่อหนูชื่ออันดา
หนูชื่ออันดาค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่พี่น้อง แนวกินหายากอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า แนวกินแซ่บๆซั่วอัน
แม่กินสิ กิน
ค่ะ ลูกก็ได้ ซั่วอัน น้องงัวพี่น้อง
แม่ก็
ช้อนแม่ไปไหน
อีกเลย
นั่งกินอันดามีอะไรมากินวันนี้ อันดา <laughs> นั่งดมอันดามีข้าวผัด มีข้าวผัดก็มี น่องงัวแหละจ้ะแต่บ่ได้ใส่พริกให้เพิ่น มาพี่น้อง อันดาก็ตักกินข้าวผัดเลยนะ แกกินแต่น้ำอันนี้บอกโอเค บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง สถานการณ์แบบนี้เลยบ่ให้ไปจ้ะ
แม่กินเลย
อืมกินเลยค่ะคำใหญ่ๆ จำเบะ โอเค อืม
อืม
เบิ่ง
เบิ่ง
ไข่สาใหญ่ๆแบบ
ไข่สาใหญ่
<laughs> ลูกก็เว้านำดีๆแค่พี่น้องมาไข่สาใหญ่
ๆไข่สาใหญ่เหรอ
ๆอืม
แม่อย่าเพิ่งกินสิ
โอเคกินด้วยกันอ่ะ หนึ่งสองสาม อื
อื
ม
ม
เยี่ยม ทำยังไงอืม มะเขือ
แม่ก็กินนี่กินน้ำนี่กินน้ำเหมือนนันดานี่สิ
จ้า
กินน้ำเหมือนดา
อืมแซ่บ
อืมแค่
<laughs>
แม่ก็กินน้ำมันสิไม่ใช่กินด่าเลย
แม่ก็กินอยู่ค่ะ
กินเลย
ดาก็กินเลยนะดากินอะไรบ้าง
แม่ก็กินน้ำสิกินน้ำมัน
อืม <laughs> ดาก็กินข้าวด้วย
ไม่เอา แม่แม่น้ำเหม็นนะ
อืม
แม่น้ำเหม็น
ลงข้อขนาด
เหม็นน่ะ
เหม็นอะไร
เหม็นอันนี้
<laughs> อืมมะแข่งขมพี่น้อง ขมดีขนาด สตอดอง
เรากินแต่น้ำมันด้วย
จ้า
กินแต่น้ำมันเลย
ค่ะ
เรากิน กินแต่น้ำมันสิกินเลย
จะให้แม่กินแต่น้ำแบบแม่ก็กินให้แม่กินตอนด้วยสิ
แม่
<laughs>
กินต่างมันก็ไม่อร่อย
กิน กินตอนมันก็อร่อยสิจำเบะ
จำเบะ
ไข่สาใหญ่ๆพี่น้อง อืมอันดาก็ซดด้วย เพิ่นกินข้าวมาแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเอามา ว่างให้เพิ่นเป็นให้เพิ่นกินน้ำเพิ่นอยากเฮ็ดน้ำจ้ะ
แล้วก็กินน้ำมันสิกินน้ำอีก แม่กินน้ำมันอีก เร็วกิน
จ้า
กิน กินเลย น่ากินอีกแล้ว
<laughs> แล้วขยับมาอีก
แม่เราอยากกิน เราอยากกินแต่อันนี้
อืมอืม
อ่ะ แม่อยากกินแต่อันนี้อ่ะ
ในช้อนอันดา
ไม่เอาจะเอาจะเอาแต่นอนแม่
นั่นมันแข็ง นี่ เบิ่งพี่น้อง เอาซ้อนอันนี้มาให้เพิ่นบ่เอาจ้ะเพิ่นสิเอาซ้อนใหญ่ อร่อยไหม อืมรดน้ำจ้ะ อืมอร่อยไหม ตรงนี้มันแข็ง
ไม่มันไม่แข็ง
ใช่ ตรงนี้มันแข็ง อ่ะซดน้ำ กินเองนะ โตแล้วค่ะ <coughs> แมงวันก็ไล่ลาย
แม่กินน้ำมัน
จ้า เฮ็ดกับลูกมันก็สิไปแบบ ทุลักทุเลจักหน่อยพี่น้อง
แม่เราอยากกินแครอทมัน
ไม่มีแครอทเอาตากเลยเห็นข้าวกินข้าวเยอะๆจะได้โตๆ อร่อยไหม อืม อ่ะตักกินพร้อมกัน อืม
แม่กินน้ำมันดิ
จ้า แข่งขมพี่น้องขมดีขนาด
แม่กินน้ำสิแม่กินน้ำเหมือนนันดาสิ แม่ก็กินน้ำเหมือนนันดา แม่ กินอันนี้ด้วย
จ้ะ
แม่ก็กินอันนี้เลย
อืม แซ่บ เยี่ยม
แล้วก็เอามืออีกมา
ไม่ต้องดม
แม่ก็กิน กิน แม่
จับแล้วก็ไปดมพี่น้องจะตอดอง มันถึงไม่กิน
แม่กินน้ำมัน
อืมอืมจะหกจะหก นั่งลงเลยแม่กินของแม่ นั่งลงค่ะ
แม่กินน้ำมันอีกแล้ว
อืม อืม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  มาใส่เสื้อไหม มันก็เหม็นสิ อันดาทำไมไม่ไปโรงเรียนคะ หืม
ไม่ไปกลัวคุณครูละ
<laughs> กลัวโควิด ใช่ไหม อืม แมงวัน หลายแถบมือเลย ตักกินเลยค่ะ
ไม่ใส่น้ำ
อืม ใส่น้ำก่อน อ้ำโห เก่งมาก โตแล้วตักกินเอง
แม่ นาปิดไฟแล้วนะ
จ้า แม่ <laughs> แม่ดมค่ะ
จับจับตรงนี้ก็ได้ โยนนะ ก็มันหอ
อืมมันหอม
ม
จับผิดกระแลแม่บาหอมมาสั่น ไปหาพ่อไหมคะ
ไม่
ดาอิ่มหรือยัง
ยัง
อ๋อ นอนแล้วเหรอ นอนเลยค่ะ เดี๋ยวแม่กินเสร็จแม่ก็
ตีก่อน
เดี๋ยวแม่กินเสร็จแม่ก็เรียกอันดานะ อันดาก็หลับเลยนะ
มาไม่ให้แม่กินเสร็จ
อืม นี่แม่จะเสร็จแล้ว
ไม่ให้แม่จะเสร็จ ไม่
จานไม่เสร็จก็ได้ อันดาก็นั่งตรงนี้แม่ก็ยังไม่เสร็จค่ะ ใส่ผักอ่ะ แพ้วผักอีเลิศน้ำ มันจะหอมจ้ะ ถ้าเป็นต้มซั่ว อืม พูดนะ แนวหากินยาก <laughs> ไปหาพ่อเพิ่นละจ้ะ อืม อืม ลืมเอาผักกระเดา ซื้อมาแต่ตลาด สตอดองก็ได้ ซื้อมาแต่โดนแล้วล่ะ เนื่องจากมันเป็นสตอดองมันก็เลยบ่เสียพี่น้อง แซ่บ เริ่มอิ่มจ้ะสดกินเลนบาดนี้ อืม ไข่ใหญ่แฮะ พกนอกมัน ถ้าพกในมันจะบ่ไข่สาบ่ใหญ่ มันจะมีแต่ พกแบบยุ่ยๆ อืม อิ่ม พอ อิ่มพี่น้อง พอได้อีนางไป ตลาดก็เลยได้ไปพ้อ ไข่สาบักใหญ่ เอามาพอแล้วไปเลาะไปจอบอยู่ย่ำใดก็บ่เห็นจ้ะ กินล่าสุดตอนใดน้อ น่าจะปีปีแล้วมั้ง ไปละจ้ะคลิปนี้อีนางกะ ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อจ้า โรคภัยก็หลายอากาศก็เย็นหนาวเปลี่ยนแปลงดูจ้ะ ดูแลสุขภาพอยู่ดีมีแรงทุกคนจ้าสวัสดีจ้า